สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนภาษาเหนือหลังจากหายไปนานนะคะ หายไปติดลมคุยเรื่องอื่น พากย์เสียงบ้างอะไรเงี้ย คือออกแนวเล่นเล่นไปเรื่อย ทีนี้ก็มานึกถึงว่า สอนภาษาเหนือก็ยังมีคนฟังอยู่เนาะอะไรเงี้ยค่ะ สงสัยจะเป็นความถนัดส่วนตัว เข้าเรื่องเลยดีกว่าค่ะ หลังๆนี้เวลาติดลมแล้วชักจะแบบชวนคุย เหมือนพวกดีเจเลยแบบพูดมากอะไรเงี้ย วันนี้จะมาสอนคำว่าซับปะลี่ค่ะ คำว่าซับปะลี่ค่ะ ลองออกเสียงตามนะคะ ซับปะลี่ค่ะ คำว่าซับปะลี่นี่ อิ่มก็เคยคุยกับเพื่อนเหมือนกันว่า เอาเข้าจริงๆแล้วมันความหมายของมันจะไปตรงกับภาษาไทยกลางเนี่ย มันคำไหนกันแน่ เพราะว่าซับปะลี่นี่มันก็แปลว่าโลเลแต่มันแรงกว่านั้นไงคะ ในลักษณะเวลาคนเหนือใช้คำว่าซับปะลี่นี่มันจะมีอารมณ์แบบโกรธปนหมั่นไส้ปนแบบมันจะเป็นด้านลบเยอะอะค่ะ มันไม่ใช่แค่ด่ากันว่าซับปะลี่ที่แปลว่าเธอนี่มันโลเลจังอะไรเงี้ย คือมันฟังแล้วเบาไป มันน่าจะเหมือนกับคำว่าโลเลจนกระทั่งเข้าข่ายตอแหลอะค่ะ ประมาณนั้นมากกว่า คือเพราะเวลาคนเหนือใช้คำว่าซับปะลี่นี่มันเป็นคำด่าอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่ายกตัวอย่างเช่น ตอนแรกๆก็ว่าจะไปเที่ยวสวนสัตว์ อยู่ๆก็เปลี่ยนใจกระทันหันเลย ไปเที่ยวดอยกันดีกว่าเงี้ย แล้วก็ทำอย่างนี้จนเป็นติดเป็นนิสัยประจำกับเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย เพื่อนฝูงก็อาจจะด่าว่าซับปะลี่ มึงนี่มันซับปะลี่เนาะ เนี่ย คือเป็นคำใช้คำด่ามากกว่าอะไรเงี้ย หรืออยู่ๆก็บอกจะกินอันนี้นะ พอเข้ามาให้ก็ไม่กินอะไรเงี้ย อันนี้คนที่ด่าว่ามึงนี่ซับปะลี่เนาะ คิงนี่ซับปะลี่เนาะ ก็จะเป็นการผสมอารมณ์โกรธลงไป ก็คือเป็นคำด่าอย่างหนึ่งว่าเหมือนกับแบบโลเลเข้าขั้นตอแหลค่ะ ตอแหลและโลเลด้วยอะไรเงี้ย น่าจะแปลว่าตอแหลและโลเลด้วย คือเป็นสองคำนี้ผสมกันในทางความหมายของซับปะลี่นะคะ ก็สำหรับวันนี้คำว่าซับปะลี่ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สมมุติถ้าใครแบบ อยู่ๆก็โลเลหรือเปลี่ยนใจกระทันหันเนี่ย แล้วทำให้คนต้องเดือดร้อนเนี่ย ก็ด่าไปว่า คิงนี่มันซับปะลี่เนาะ คิงนี่มันซับปะลี่เนาะ คำว่าคิงแปลว่ามึงนะคะในภาษาไทยกลาง หรือคุณนะคะ สุภาพก็คุณ แต่คำว่าคิงมันไม่สุภาพ คำว่าคิงมันเป็นคำแบบ เหมือนคำว่ามึงอะค่ะ คำเดียวกันเลย ในภาษาไทยกลางค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็คำว่าซับปะลี่ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ก็อู้กำเมืองวันละกำเน้อเจ้า ตอนยอนตะตอนยอนตะตอนยอนตอนยอนตอนยอน